อ่ะนี่ก็เป็นอัปเดต 17.3 นะครับ ก็ ผมบอกเลยว่าอัปเดตนี้เนี่ยโคตรเหนื่อยนะทำผมโคตรเพลียว่าของแต่ละอย่างที่มันอัพมาเนี่ยหายากมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีของอย่างหนึ่งที่ผมหามาได้แล้วนะ ซึ่งผมเห็นคนยังไม่รีวิวแล้วนะ แต่ว่าเห็นคนสอนหาอย่างเดียวนะสอนหาสอนวิธีทำอะไรแบบเนี้ยแต่แบบก็ไม่ได้แบบว่าทำมานะ แต่ผมเนี่ยฟาร์มอะไรไว้เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าโคตรเหนื่อย โอเค ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิว Super Human V2 นะครับหรือ God Human นั่นเอง บอกเลยว่ามันจะโกงขนาดไหนนะทุกคน โอเคมาดูเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มด้วยการต่อยธรรมดาก่อนละกัน มันก็จะเป็น4ฮิตนะ ก็จะเป็นแบบนี้ 1 2 3 4ประมาณนี้ก็กระเด็นด้วยนะ ก็เวลาต่อยเนี่ยมันจะมีแบบเอฟเฟกต์เหมือนสายรุ้งอ่ะทุกคนเห็นไหม เนี่ย มีออกรุ้งๆนิดนึงอ่ะ เนี่ย โอ้ยโชว์จะตาย โอเค เรามาเริ่มกันที่ skill แรกเลยดีกว่านะครับ นี่ skill Z โอเคก็กดปุ๊บ นี่ โอ้โหเชี่ยคุณนึกว่าไอ้นี่ดราก้อนบอลนะโคตรเหมือน ใช่ป่ะโชว์ เหมือนนะ
ใช่ใช่
มันสามารถชาร์จได้นะทุกคนเนี่ย ชาร์จได้ แต่ผมลองไกลๆเลย อันนี้คือชาร์จแล้วนะ ผมปล่อยเลย เนี่ย โอ้โห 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 เชี่ยมันเวอร์อ่ะ
โห
มันเวอร์เกินอ่ะ มันไม่เหมือน skill แบบ มันไม่เหมือน V1 นะ อันเนี้ย โอเค ต่อด้วย skill 2นะครับ รีวิวเลยเลย skill X เนี่ย ก็ skill X เนี่ยมันจะมี 2 แบบนะ แบบแรกเนี่ยมันจะกดแบบ กดแค่นิดเดียวอ่ะ ไม่ต้องกดค้างอ่ะ กดแค่นิดเดียวมันจะปล่อยเป็น skill ระยะไกลนะทุกคนเนี่ย เนี่ยเป็นแบบเนี้ย เฮ้ย เด้งขึ้นเลยเหรอ ต่อไป skill X เหมือนเดิมนะ
โอ้
แต่ว่าจะเป็นแบบว่ากดค้างนะ ถ้าเรากดค้างเนี่ยแบบค้างเนี่ยยาวๆเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ไอ้เหี้ยมันเวอร์อะดูดิ เนี่ย
อืม
กว้างชิบหาย ไอโชว์เกือบตาย เดี๋ยวลองกดแบบนิดนึงดิ X ค้าง นี่ กดแค่นี้ก็ได้นะทุกคน กดแค่นี้ก็ได้ต้องกดให้ถูกจังหวะนะ เดี๋ยวต่อไปเป็น skill C โอเคครับ ส่วนต่อไป skill C เนี่ยมันก็จะเป็นแบบพุ่งไปเหมือนกันนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองกดดูก่อน นี่ กระเด็นนะไกลเลยไกลจัด
ประเด็นประเด็น
มันชาร์จได้นะทุกคน ทุก skill นี่ชาร์จได้ เหมือน V1 เลย แต่ว่าอันนี้มันจะแบบมีเอฟเฟกต์แบบเวอร์ๆอะอลังการอะ สี่ครั้ง นี่ชาร์จละชาร์จละ อุ้ยอุ้ยเชี่ย มันเวอร์เกิน เมื่อกี้มันแบบ
อยู่มันเวอร์ยังวะแต่มันไม่ค่อยแรงอ่ะแต่มันเวอร์อ่ะ
เหรอ เอ้ยเดี๋ยวผมขอลองใช้กับซูซุยดู ลองเอาแบบ combo basic นะทุกคน ต้องเป็น C แล้วก็ Z ใช่ไหม เฮ้ยใช้ได้แต่ว่ามันทะลุเลยว่ะ มันไม่เหมือนแบบ V1 เนาะที่แบบพุ่งแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าเลยใช่ไหมโชว์
ใช่
เดี๋ยวผมลองขอลองอีกไปลอง C แล้วก็ Z เอ้ย Z แล้วก็ C เฮ้ยได้ทุกคนได้เลย แล้วก็ว้าไปแล้วก็X ค้างนิดนึงนะ แล้วมันก็จะแบบ เป็นแบบ V1 เลยนะเชี่ยโคตรโกง แรงว่าแรงมากทุกคนเวอร์เนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดชาร์จค้างอะ skill C อะชาร์จค้างแม่งจะเวอร์มากดู หัวแตกอะแรงจัด
ไม่ต้องใช้ดาบหรอกใช้แค่หมัดก็ตาย
แค่หมัดมึงก็เฟี้ยวแล้วอะโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยผมไม่รู้ว่าช่องผมเป็นช่องที่รีวิวคนแรกหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะนะโอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยลงคืนนี้แหละ ไปแล้วบ๊ายบาย
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอะบางทีผมแย่